คือเป็นตัวที่อาศัยคีมาก เรียบร้อยหนึ่งที ulti ครับ เรียบร้อยไหมสองตัวหายตัวออกมาครับ รอเทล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 เรียบร้อยไหมถึงทีสองทีสามทีเรียบร้อยนะครับ เอาไงเอาไงโบะเดียวไม่แตกซ้ำอีกโบะนะครับสองทีนะครับมีอีกไหม เรียบร้อยเดินมาแบบนี้ไม่เดินหนี จังหวะนี้โดนเรียบร้อย ultimate แตกสองนะ วูคองวูคองอ๋อเรียกเราวูคองวูคอง นี่ไงนะครับวูคองอะไรเล่านะครับวูคองอะไรเล่านะครับจังหวะนี้ออกมารอ skill นะครับ delay นะครับ เคาะไปหนึ่งทีตีไปหนึ่งครั้งนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับมอทอสเก็บไหมเรียบร้อย double kill นะครับ เอานะครับผู้ชมนะครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพอามร์เมอร์นะครับวันนี้อยู่กับ อาร์ โอ วี นะครับตอนนี้ก็จับฮีโร่มาเป็นวูคลองนั่นเองนะครับขอตัดภาพมาที่ตอนเราฟาร์มกันเลยดีกว่านะครับจะได้นะครับไม่เสียเวลาในการรับชมเนาะ อ้าววันนี้นะครับก็เป็นการนะครับ solo rank นะครับสำหรับ อาร์ โอ วี นะครับหลังจาก re-season ใหม่นะครับตอนนี้ก็อยู่นะครับ Diamond กลางๆนะครับกำลังจะขึ้น Diamond หนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้นะครับจับมาเป็นวูคลองครับคิดว่ามันน่าจะนะครับต่อกรคู่ต่อสู้ได้ดีเลยนะครับ วูคองใน patch ปัจจุบันเนี่ยนะครับสำหรับ main ลิงนะครับจะเห็นว่าวูคองนะครับมันก็ จะถามว่ามันกากไหมก็ไม่เชิงนะแต่ถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งนะครับ คราวนี้มันจะมี trick ของวูคองนะครับในส่วนของการฟาร์มนะครับเราสามารถ stack สองได้นะครับ อ่าหรือว่าค่าผู้เล่นนะครับเราสามารถใช้ skill สองได้ครับ skill สองหลังจากเราใช้เนี่ยมันอยู่ได้ประมาณสามนะครับถึงสี่วิเลยนะครับ เพราะฉะนั้นว่าถ้าเราใช้ skill สองล่วงหน้านะครับเราจะสามารถนะครับ cooldown skill สองเร็วแล้วก็กลับมาใช้ได้อีกครั้งนั่นเองนะครับตอนนี้โดน first blood นะครับมอทอสนะ อ่าแล้วก็วูคองนะครับจะมีอยู่สองแบบนะครับวูคองที่สามารถฟาร์มนะครับจนจบเกมเลยนะครับอันนั้นหมายความว่านะครับ เจ้าวูคองเนี่ยจะต้องหา critical ให้ได้มากที่สุดนะครับตรงนี้ดอดเข้าไปครับเซฟิสนะครับสองทีสามทีมีได้เปล่าเซฟิสไม่มี skill นะครับเรียบร้อยนะครับ ประมาณชุดกว่าๆนะครับเซฟิสก็หลับแล้วนะครับทั้งๆที่เซฟิสเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้า เอช พี น้อยเนี่ยเขาจะยิ่งแข็งนะครับแต่วูคองเราสามารถปิดได้นั่นเองนะครับ เป็นนะครับ เออ ไปทางที่ดีครับในทางของดวงนะวันนี้โอ้โหเรียบร้อยมอทอส execute นะครับสวยงามมากนะครับ อ่าจริงๆอ่ะผมเล่นวูคองมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะชอบวูคองนะ แล้วก็ วูคองอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นฮีโร่ที่เล่นดักมากกว่าครับแล้วก็เป็นตัวที่ snowball วงไฟไม่ค่อยเก่งครับนะครับจะเป็นตัวที่ดักมากกว่าแล้วก็อัตรา critical นะครับสำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เนี่ยเคฟซันตินะครับหรือว่าคาริสติงเนี่ยสองชิ้นนี้ถ้า เรายังไม่มีเนี่ยบอกเลยว่ามันก็ยังไม่เก่งนะครับ เพราะว่าคาริอ่ะมันได้อะไรเยอะมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นการตีเร็วนะครับความเสียหายคีนะครับรวมไปถึงการซีซีด้วยนะครับ จังหวะนี้เราเห็นบนอ่ะ low มากๆแล้วนะครับถ้าเขาฝืนเล่นเราน่าจะปิดได้สักหนึ่งตัวนะครับจังหวะนี้วิ่งมาทางเราหนึ่งตัวเรียบร้อยนะครับหน้าแหกไปครับ stun หนึ่งจังหวะนะครับจังหวะนี้มีอะไรเตอร์จับตีธรรมดาไปแบบก็ low แล้วนะครับจังหวะนี้กระโดด critical ไปด้วยนะครับบอกเลยว่าเอาชัวร์จัดนะครับจริงๆตีธรรมดาก็ตายนะเขาไม่มี flicker แล้วแล้วก็ กาลีเป็นตัวที่เดินแบบ slow จัดเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางเซฟิสพยายามจะเจาะป้อมล่างเรานะครับเอ้ยป้อมกลางเราระวังให้ดีนะครับ จริงๆมันยังไม่สี่นาทีอ่ะเราเล่นได้นะเราไปหาฟาร์มทำอย่างอื่นดีกว่านะครับหรือว่าจะไปตัด wave คู่ต่อสู้ก็ก็ได้ครับดีดีเลยแหละนะครับอย่าเพิ่งสวนป้อมมากนะครับแต่ถ้า เจอเกียนป้อมเนี่ยก็ก็มีโอกาสแตกนะไม่ใช่ว่ามีโล่แล้วไม่แตกก็แตกเหมือนกันทุกคนนะ ไปนะครับไปหาล่าดีกว่านะครับจริงๆวูคองต้นเกมเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะล่าเท่าไหร่นะ เพราะว่าอัตรา critical ไม่ออกมันเป็นตัวกลากหนึ่งตัวเลยแหละนะครับ คือมันอาศัยดวงมากๆนะครับว่าคีออกไหมนะครับถ้าคีออกเนี่ยต้นเกมก็เก่งนะคือเป็นตัวที่อาศัยคีมาก เรียบร้อยหนึ่งที ulti ครับ เรียบร้อยไหมสองตัวหายตัวออกมาครับ เคาะไปหนึ่งทีโอ้โหเตียวเซียนเก็บจัดเลยสองตัว พระเจ้านะ ไปนะครับจังหวะนี้ไม่มีนะครับแอสซิมโรดากอนนะครับแล้วก็ไม่มีเจ้ามังกรนะครับดาร์คสเลเยอร์นะครับ พยายามตัด wave นะครับแล้วก็ทำให้เราได้คาริสติงให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ หานะครับเคฟซันติให้ได้นะครับคู่นี้คือเป็น basic ของวูคองเลยนะครับถ้าไม่มีบอกเลยว่ากากนะครับมันจะไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ถ้าจะไม่เล่นคีเลยเล่นกายภาพก็ได้นะแต่เคยแต่คิดว่ายังไม่เคยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับกายภาพเลยนะครับวูคองกายภาพแบบไม่ต้องพึ่งคี นะฮะใส่ดาบแดงใส่โบเคนนะครับโอมิยามนะครับแล้วก็ใส่พวก อ่าตีเร็วไปก็ไม่เร็วนะใส่พวกอาทารอนนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ
ของเราถูกโจมตี
มาทุกคนนะครับจังหวะนี้ก็ไปบนกันหมดและเราก็ฟาร์มปกตินะครับ อ่ามาแล้วหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ชิ้นที่สองแกคาริสติงนะครับ
Hmm, is her kind just
ต้องบอกว่าสองชิ้นเนี่ยนะครับถ้านะครับหาได้เร็วที่สุดเนี่ยบอกเลยว่าเราเนี่ยไม่มีใครหยุดอยู่แล้วนะครับจังหวะที่โดนดักเนี่ยบอกเลยว่าชุดเดียวเกือบทุกตัวนะครับ อ่าถ้าแบบน่าเกลียดเลยก็ชุดครึ่งนะครับจังหวะนี้ผมคิดว่าน่าจะเห็นเราแล้วนะครับ
border now.
จังหวะที่เราเดินมาเห็นเซฟิสนะครับแปลว่าคู่ต่อสู้ก็เห็นเราเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้ผมคิดว่าน่าจะไปเล่นที่อื่นมากกว่าครับเวเลสไม่น่าออกมาแล้วนะครับจังหวะนี้ เท่าที่แบบเราเดินไปโซนนะครับจังหวะเนี้ยเบเลสน่าจะแบบ รอส่วนอยู่เหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ว่ายังไม่เปิดตัวนะครับอ่าเห็นไหม เขาเล่นกับหมอทอนะครับจังหวะนี้คือผมจะไม่เล่นด้วยนะครับก็คือจะไม่คิวเลยนะครับถ้าเขาไม่เข้ามานะจังหวะนี้ก็เข้ามาการตียัดหน้าไปครับทุบไปเบเลสมันตัดมังกรแล้ววะ ทีเดียวนะครับโอเคนะครับ ถือว่าเวเลสทำได้ดีนะครับ แล้วก็คุ้มด้วยนะครับ ผมผลิตไม่ทันนะครับ โดน stun ไว้นะครับ จังหวะนี้รู้สึกว่า ping ping จัดเลยครับ ถ้ามองอ่ามุมบนผมนะ คือแบบ ping ขึ้นจัดเลยนะครับ เออทั้งที่แบบเน็ตก็แรงนะ คือแบบเดือนละเป็นพันนะครับ แต่ว่า ping นะครับ ไม่เข้าใจนะครับ มาให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปตัด buff blue ครับ แล้วก็น่าจะไปดักเลนบนดีกว่านะครับ จริงๆแล้วคู่ต่อสู้เนี่ยก็เป็น rank คอนหมดเลยนะ แล้วก็เป็น rank ที่แบบเออรีมานั่นแหละนะครับ ก็เป็น season นะครับ ช่วงนี้รีมานะครับสองสามวันแรกเนี่ยนะครับ พวกตึงๆเยอะนะครับ อืม เทลอันนาร์รู้สึกว่าแรงมากเลยนะช่วงนี้นะครับ แวนก็สู้ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยไปสองที โอ้โหทีเดียว อีกทีเดียวเรียบร้อยเจอทอนเข้าไปนะครับ double kill เลยนะครับ จังหวะนี้เราก็ปิดไปที่สามศูนย์หกนะครับ ถามว่ารวยไหมไม่นะครับ ต้องหา wave เยอะๆเลยครับจังหวะนี้ ดอทหนึ่งครั้งปั๊บ โอ้โหเจ็บหนัก อีกเอาไหมเอาไหมเฮ้ยแทงลมแทงลมนะครับทุกคนนะอ่าจังหวะนี้เราเคาะเซฟิตเข้าเยอะมากนะ คือแค่แค่เมื่อกี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เอาฝืนหรอฝืนเรียบร้อยนะครับ เจอเลเตอร์มาด้วยอย่างนี้นะครับ กาลีเติมไม่ทันนะครับ ยังว่าอยู่ทำไมถึงห้าวนะครับ เขาคิดว่าจะมีกาลีนะครับ มาเติม ulti ทันนะครับแต่จริงๆแล้วกาลีมาไม่ทันนะครับ คนที่ทันคืออัลเลเตอร์นั่นเองนะครับ ป้อมล่างนะครับ ต้องปล่อยแตกเลยนะครับ แต่ผมว่าจะดักอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเขาแหลมมาตีนะครับ ในส่วนของคลิปนะครับ แต่คิดว่าน่าจะกลับบ้านไปแล้ววะ น่าจะกลับบ้านไปแล้วเนี่ย ไม่มีนะครับทุกคนนะไม่เจอนะครับไปนะครับ ฟาร์มมันต่อทุกคนนะครับ ไม่เจอก็ไม่เป็นไรครับ อย่าเพิ่งเสียเวลากับฮีโร่ตัวเดียวนะครับ รีบนะครับ หาของให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เกมนี้คิดว่าจะออกเป็นคีย์ลอยนะ ว่าจะออกกรงเล็บนะครับ เพิ่มนะครับ อ่า ผมคิดว่าในบางจังหวะมันตีเร็วอ่ะ มันน่าจะมีโอกาสนะครับ ในส่วนของการเพิ่มโอกาสติดคีย์ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มอัตราคีย์ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราได้นะครับ ในส่วนของอัตราคีย์เพิ่มนะครับนะมันก็จะได้แบบคีย์บ่อยขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ บวกกับการตีเร็วนะครับ ลิงคีย์ร้อยอะไรประมาณนี้ปะนะครับ เลนบนนะครับจังหวะนี้เลนชนนะครับ แล้วก็คู่ต่อสู้ใน map เนี่ยเราเจอแค่สองตัวนะครับ ไม่เจอเลยนะครับ เจอล่างสองกลางสามโอเคแปลว่าบนไม่มีใครเลยนะ บนไม่มีใครเลยนะครับ ผมลังเลจัดเลยว่าจะไปยังไงดีนะครับ ตอนนี้น่าจะต้องตัด wave บนทิ้งไปก่อนให้ wave บนมันสูงๆครับ เขาจะได้พะวงนะครับ แล้วเราจะไปตัดนะครับ ในส่วนของ Dark Slayer นะครับ carry ห้ามตายนะจังหวะเนี้ยนะครับ อย่าห้าวนะครับ carry ห้ามไม่มีคนช่วยตีมังกรนะ
What a shrewd merchant Natalia is.
จังหวะนี้กลาง สอง ต้องต้อง รอดู map ครับจริงๆอ่ะผมเล่นลิงไม่ค่อยอยากจะโผล่นะ
Hmm, is her kind just good at making money?
ทุกคนนะ คือเป็นตัวที่แบบไม่ได้สน kill มากทุกคนนะครับผมเน้นฟาร์มให้แบบรวยนะครับแล้วก็
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ชอบตัด object ให้เพื่อนนะครับถ้า step การเล่นนะครับ แล้วก็
Lord
อุ๊ย
เรากำลังถูกโจมตี
มันอยู่นี่ว่ะ
built this paradise.
เดี๋ยวปิดไปแล้วโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนนะครับ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ถ้าจังหวะนี้ผมใช้ skill หมดแปลว่าผมนี่น่าจะโดนเทลเล่นแน่เลย ไม่ได้ทุกคนนะครับ แล้วเทลเข้าไปที่พุ่มบูแล้วไปรอซ้อนแล้วนะครับ อืมเลนบนเยอะจัดเลยนะครับเราฟาร์มแดงไปก่อนนะครับแล้วก็น่าจะต้องลงล่างนะครับไปเปิดป้อมล่าง ไม่ได้ดิล่างน่าจะชน buff blue เกิดนะครับเราต้องไปมังกรแสง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คู่ต่อสู้เนี่ยออกบอกเลยว่าแบบเก็บ object ได้ไม่เร็วเลยนะครับไม่ต้องอาศัยป่าด้วยซ้ำนะครับคือพากันหลอยแบบดีมากๆนะครับ ยอมรับเลยนะครับพวก Conqueror รีมานะ แต่ถ้าเราเจอพวก Diamond นะครับแล้วก็พวก Commander เนี่ยน่าจะไม่ค่อยตัด object เท่าไหร่นะจริงๆคู่ต่อสู้ก็กลัวตายเหมือนกันนั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าไม่กลัวนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เราต้องตัดนะครับในส่วนของมังกรแสงให้เพื่อนนะครับไม่อย่างนั้นแล้วก็อาจจะเสียเปรียบยาวเลยนะ เพราะว่าดาเขาคุมเยอะมากนะครับมังกรแสงอย่างน้อยเราเจอตัวเขาอะมันยังช็อตนะครับ แล้วก็สามารถเคลียร์ creep เลนได้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็เป็น damage เล็กน้อยเพิ่มเติมขึ้นมาให้กับการเคลียร์มังกรม่วงนะครับ
Entrusted
จังหวะนี้ถ้าเดินมาตรงเนี้ยหน้าแหกหมดนะสามตัวผมบอกเลยนะครับ
to prove my
ถ้าเดินมาตรงเนี้ยหน้าแหกหมดสามตัวผมได้เลย รอเทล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 เรียบร้อยไหมถึงทีสองทีสามทีเรียบร้อยนะครับ เอาไงเอาไงโบะเดียวไม่แตกซ้ำอีกโบะนะครับสองทีนะครับมีอีกไหม เรียบร้อยเดินมาแบบนี้ไม่เดินหนี อันโอ้โห triple kill นะครับ ว่าจะ ulti ใส่หน้าไม่มีนะครับไอเซอร์ฟิตมาดักอดี skill ไม่ดีเฉยนะ จังหวะนี้ปิดเวเรสต่อเลยครับ เซฟิตอยู่บนนะครับกำลังจะลงมาในส่วนของเลนกลางเรียบร้อยไหมอุ้ยโดนปัดมาอุ้ยอุ้ยโดนเหยียบจากเซฟิตนะครับเรายังปิดได้นะครับ Legendary นะครับ โอเคนะครับตัดมาภาพตอนนี้ก็โอ้โหป้อมแห่กันไปนาวนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเลนนะครับจะเสียเปรียบแล้วนะครับเริ่มจะเสียเปรียบ ตอนนี้สกอร์นะครับอยู่ที่เจ็ดนะครับตายหนึ่งแล้วก็ช่วยเหลือนะครับเจ็ดนั่นเองนะครับอาร์เรเตอร์โดนนะครับเวเรสนะครับโอ้โห ulti ใส่ตรงกลางโคตรเยอะเลยทุกคนนะครับปิดได้ปะ โอเคครับโจเซียนเก็บนะครับในส่วนของกาลีไปแล้วนะครับ แล้วเรารอมอทอสเกิดด้วยนะครับไม่มีแทงชนนะครับ จังหวะนี้ตัวไหนวะเทลอยู่ข้างหลังจังหวะนี้โบ๊ะบะได้หนึ่งตัวอุบะ skill ไหมเรียบร้อยนะครับ double kill ไปนะครับเทลพยายามจะถอยออกไปนะครับ จังหวะนี้ไม่แน่ใจว่าจะคุมนะครับในส่วนของ Dark Slayer ได้หรือเปล่านะครับจังหวะนี้ เรามีสี่นะครับศัตรูมีเอ้ยเรามีเหลือสามใช่ปะรวมเราก็เป็นสี่ ศัตรูก็เหลือแค่สองคน บนมีเทลแปลว่าถ้าอยู่ก็มีแค่เซฟิตตัวเดียวก็ไม่น่าจะทำอะไรได้แล้วนะครับ น่าจะปิดได้แบบหลอมๆนะครับเซฟิตก็ก็รู้แหละว่าเราตีนะครับแต่ว่ายังไม่กล้าเข้ามาตอนนี้ ตอนนี้เราได้คีค่อนข้างเยอะนะครับผมจะออกดาบฟาร์มให้มันเต็มนะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลยเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จะได้ส่วนของนะครับพลังโจมตีกับ cooldown ด้วยนะครับสุดท้ายก็จะออกเป็นตายเกิดนะครับ ในจังหวะบางจังหวะที่เราพลาดไปนะครับอาจจะกลับมาแก้ตัวสลับเคียวได้นะครับ แต่ถ้าไม่ติ่มเลยดาบแดงก็ไม่เร็วนะครับแรงดีสุดดีนะครับในจังหวะบางจังหวะก็ skill แรงด้วยนะครับ
Has destroyed a tower.
เลนล่างให้ทอนเคลียร์ไปนะแล้วก็รอคนที่จะมาดักทอนครับผมจะเข้าไปช่วย จังหวะนี้ไม่ดีเลยนะครับโอ้โห ออกยากมากโดนกาลียิงนะครับ โอ้โหพอกลับมาอีกครั้งนะครับทุกคนนะครับป้อมหายเป็นแถบแล้วนะครับแล้วก็ โดนถางป่าแล้วนะครับน่าจะโดนเอ็นได้ง่ายๆนะเนี่ยนะครับดูจากเลนนะครับ ป้อมเราแบบ สุดโทรมมากนะครับแต่ว่าคนต่อสู้เหลือสามแหลกนะครับด้านในนะครับ เราเองก็โดนเจาะกลางไปแล้วนะครับจังหวะนี้ไวเรสเข้ามาหนึ่งโบะสองโบะสาม ultimate นะครับเรียบร้อยนะครับเซฟิสกำลังสองแล้วถ้าเวเรสเหลือครึ่งหลอดน่าจะโดนเซฟิสกดได้นะครับ จังหวะนี้เราโบบากันดีจัดเลยนะครับแต่ว่าการดันบ้านเนี่ยไม่ค่อยได้ดันเลยนะ มี mage สองตัวมีทอนตัวเดียวที่มี damage ที่จะ โจมตีบ้านนะครับ ส่วนเราเองอ่ะอยากจะดักมากกว่านะครับแล้วก็เป็นมอทอที่รับ damage นะครับเพราะฉะนั้นแล้วว่าทีมผมจะอ่อนมากๆในเรื่องของการดันบ้านนะครับจะเก่งในเรื่องของการ score kill มากกว่านะครับ ในส่วนของการ gank เนี่ยเรามีตัว stun นะครับอย่างอาร์เรเตอร์แล้วก็เตียวเซียนเนี่ยเป็นตัวที่ slow fight ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เป็น damage นะครับ ซี ซี ด้วยนะครับ ส่วนเราจะแบบเน้นในส่วนของการจับตายมากกว่าครับแล้วก็ดักพุ่มนะครับ จะไม่เก่งนะครับในส่วนของด้านการ snowball นะครับสำหรับวูคองนะครับ ถามว่ามันเล่นได้ไหม snowball อ่ะจริงๆมันก็เล่นได้นะครับแต่ว่าเหลือหลายๆอย่างมันต้องพร้อมอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือคุณเอ่ยนะครับแล้วก็เงินในเกมนะครับให้ให้พร้อมแหละนะครับ เพราะว่าการสับ item มันสำคัญจัดเลยนะครับมือไวเครื่องไวนะครับมือไวเครื่องช้า ping ขึ้น <laughs> สับไม่ทันนะครับเป็นบ่อยนะครับ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมมันให้ผมใช้สัญญาณแบบ เออ auto แล้วนะครับมันมัน lag ทุกคนนะครับดู ping ผมดีนะครับขึ้นไปสองร้อย เทลมาจังหวะนี้โดนเรียบร้อย ultimate แตกสองนะครับ บอกเลยว่าสยองขวัญนะครับบอกเลยยืนคู่กันแบบนี้ก็ซีฟู้ดนะครับทุกคนจังหวะนี้เหลืออีกสามตัวที่กำลังจะเล้าหรือเพื่อนเราอยู่เลนบนนะครับจังหวะนี้เพื่อนพิมพ์แล้วนะครับวอวอไม่รู้ว่าอะไรนะครับวอ
Enemy has been defeated.
นะครับ วูคองวูคองอ๋อเรียกเราวูคองวูคอง นี่ไงนะครับวูคองอะไรเล่านะครับวูคองอะไรเล่านะครับจังหวะนี้ออกมารอ skill นะครับ delay นะครับ เคาะไปหนึ่งทีตีไปหนึ่งครั้งนะครับ จังหวะนี้เรียบร้อยนะครับ มอทอสเก็บไหมเรียบร้อย double kill นะครับ ต่อ Dark Slayer เลยเพื่อนนะครับ จังหวะนี้ก็เขาตายห้านะ เราต้องรีบพยายามกด Dark Slayer ให้ได้นะครับ จังหวะนี้รู้สึกว่า ป้อมเขาเสียเปรียบเรานะ แต่ว่าในส่วนของ creep lane อ่ะเขาทำสามทางมาได้ดีมากๆนะครับ เราค่อนข้างที่เสียเปรียบนะครับ เออนะครับ เสียเปรียบหรือเสียเปรียบอะไรนะทุกคน เรียบร้อยครับเราได้ Dark นะ จังหวะนี้ก็รอตั้งรับเลยนะครับ แล้วก็รอเก็บ object อารี เอช พี ให้เรียบร้อยครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะมีโอกาส win สูงมากนะ แต่ผมจะผิดพลาดตรง ping ผมเนี่ยนะครับ ดูดีนะครับ มันขึ้น สองร้อย บ่อยจัดเลยนะครับ มันทำให้ผมสับ item ไม่ทันนะนะครับ รู้สึกว่าน่าจะทำ item ไม่ทันนะครับ จังหวะนี้น่าจะต้องออกตายเกิดแทนโอมิอาร์มนะครับ ไม่น่าไหวนะโอมิอาร์มเนี่ย คือคู่ต่อสู้ก็มี ซี ซี ครับ อย่างเซฟิสนะครับ ในส่วนของ ultimate นะครับ skill หนึ่งนะครับ มีเวเลสนะครับ skill ultimate นะครับ skill สอง skill หนึ่งนะครับ เป็น ซี ซี หมดเลยนะครับจังหวะนี้ทอนโดนเล่นนะครับ เราต้องเข้าไปช่วยเพื่อนนะครับจังหวะนี้สโนว์บอลเก็บไปได้นะครับ ทอนยังรอดอยู่นะจริงๆต้องรอทอน regen นะครับ ถ้าฝืนเล่นเราไม่มี ในส่วนของ นะครับ carry นะครับ จริงๆเราไม่มี carry เล่นเนี่ยถามว่าลำบากไหมลำบากนะ เป็นเป็นตัวที่สำคัญในเลนเลยเนี่ย แล้วก็ถ้าเราไปเผลอแบบเล้าหรือเขามากๆนะครับ เราโดน carry ฝั่งตรงข้ามยิงอ่ะนะครับ บอกเลยแทงก็แทงนะเจ็บจัดนะครับ จังหวะนี้อยากขึ้นสามทางมากนะครับ ถ้าผมอยากเล่นแบบชนะนะ ผมต้องเข้าไปตีป้อมล่างนะครับ แล้วก็ยอมตาย ป้อมบนเนี่ยคือควรฝืนตีให้แตกแล้วนะครับ แล้วก็ป้อมล่างก็เหมือนกันนะครับ เราจะได้สองแหลกนะครับ แปลว่าถ้าเราได้ Dark turn หน้าเราจะจบกลางได้นะครับ แต่ถ้าเราถอยนะครับ เรามีโอกาสแพ้สูงจัดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเก็บสกอร์ได้เยอะนะก็มีโอกาสชนะเหมือนกันนะครับ หรือว่าปิดห้านะครับ อาจังหวะนี้รอเลยนะครับ จังหวะนี้เทวนาถค่อนข้างที่จะเริ่มแรงแล้วนะครับ หลังจากที่ผมผมเดาว่าเขาออกมูรามุสะแน่เลยนะครับ มาเจาะแทงนะครับ เจาะมอทอสนะครับ แต่ถ้าออกบอกเคนก็ก็แรงเหมือนกัน แรงแต่ฮิตแรกเลยนะครับเนี่ยเริ่มไม่สวยแล้วนะครับ แตกสามแตกสี่นะครับ เรียบร้อยอะไรเตอร์นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับจังหวะนี้บอกเลยว่าซีฟู้ดรู้รู้สึกว่าจะโดนยาวแน่นอนนะครับจังหวะนี้กาลีสัตว์ ulti ค้างไว้นะครับ รู้สึกว่าถ้ากาลีเดินมาเนี่ยผมเอาได้นะจังหวะนี้ต้องกลับบ้านทุกคนนะครับ รู้สึกว่าไม่ไหวนะครับโอ้โหแตกสี่เลยนะครับ น่าจะกันไม่ได้นะครับจังหวะนี้ผมต้องออกตายเกิดนะครับ แล้วก็ สลับเคียวนะครับ แต่เงินไม่รู้จะพอหรือเปล่าครับมีสี่ร้อยขายตายเกิดไปน่าจะพันกว่าบาทนะครับจังหวะนี้โอ้สอง skill โอ้โห ไม่ทันทุกคนนะครับ ตายเกิดนะครับ สลับเคียว บอกเลยตังค์ไม่ถึงเชี่ยซวยแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ น่าจะโดนเทลเอ็นแล้วนะครับ เพื่อนไม่น่าไปแตกสี่เมื่อกี้นะคือยืนอยู่หน้าบ้านเขาลึกไปนะครับ น่าจะถอยออกมาให้ผมได้ดักบ้างนะครับอ่ะจังหวะนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โดนตบนะครับวัยรุ่นไทยนะครับ ไฟเดียวนะครับ เกมเลยนะครับทำดีมาตั้งทั้งเกมนะ โดนไฟเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้ในการนะครับในการเล่นวูคองนะครับ ก็ฟาร์มให้ได้ critical เยอะๆก็มีโอกาสชนะแล้วเนาะรู้สึกว่าลองดูจากเกมนี้นะครับ มันไม่ได้กากเลยนะ คืออัตราคีที่มันออกมามันก็ถือว่าเก่งนะครับ ในส่วนของการ critical นะครับ ก็ทำได้ดีนะครับ แล้วก็นะครับสุดท้ายเลยก็ ไอเทมสำคัญกับวูคองจัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเคปซันติคาริสติงนะครับ ออกให้ได้นะครับ มันเป็นไอเทมพื้นฐานนะครับ ไว้เจอกันพี่หน้าแล้วกันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย